ไม่มีหรอก
มีตามัวแล้วก็
กินมั่ง
เข่านี่นั่งพับเพียบนั่งไม่ได้
ไม่เคยไปรักษาศีลไหมตอนเป็นสาวสาวเลยก็หกเจ็ด
ปวด เคยอยู่วัดตอนตอนที่ลูกตายอยู่ปีกว่า
อ๋อไปอยู่วัดเลย
อยู่วัดนอนวัดเลยปล่อยเขาอยู่คนเดียว
เอาแล้วทำไงอยู่คนเดียว
อยู่ได้ ตอนนั้นยังไม่เป็นเยอะอย่างนี้
อ๋อมันยังไม่เยอะขนาดนี้
ตอนลูกตายไปอยู่ ปีกว่าๆได้มันก็เลยหยุด อยู่ได้ใจก็อยู่นี่เนาะก็เลยไม่อยากอยู่
เอาแล้วท่องอะไรไหม
ก็สวดท่องกับเขานั่นแหละ
สวดอะไรบ้าง
สวดที่เขาสวดกันอะ
เปิดหนังสือเอา
เปิดหนังสือ
อิติปิโสนี้ยังจำได้อยู่ไหม
ไม่ใจเนี่ยเอา
ได้
ท่องได้
จริงเอง
ท่องได้เอาในท่องดู
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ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 มิ
จาก แบบ
อ่าเอาต่ออีกต่ออีก
เออ อิติปิโสภะคะวาพุทธังพุทโธมิ
อ่าไปแล้วก็
อิติปิโสภควา
อิ อ่าอาจารย์เทศน์อ่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริธรรมสาริสัทธาเทมนุสสานังพุทโธภควตินี่แต่ก่อนนี้เขาท่องได้
อืม
เดี๋ยวนี้ท่องไม่ได้จำไม่ได้
อืม
บอกอะไรกันก็ดีบอกง่ายง่ายๆมาแต่หลังๆนี่
แล้วแล้วโยมเป็นไงบ้างลูกชายที่เสียไปนี่เรารู้สึกไงบ้างตอนนั้น
อื้อหือคนนั้นน่ะก็ดีดีเนี่ยลูกฉันน่ะนะดีทั้งสองคนไม่เกไม่กินเหล้าไม่เมายาไม่เที่ยวไม่อะไรทำงานอย่างเดียวไอ้คนน้อยอ่ะ
พอมั้ง
อืม
ตาย
ก็มาป่วยตายที่อีกโอ้
คนนั้นน่ะอาศัยได้
ก็ก็จะเลี้ยงมาได้เนาะ